สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูผู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้ครูผู้ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าตัวอักษรบางตัวที่ผสมอยู่ในคำเราไม่ออกเสียงเวลาอ่าน ต้องสังเกตและอ่านให้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพและอ่านคำว่ามีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกันค่ะ จักรเย็บผ้า อ่านว่า จักเย็บผ้า ท่องสูตรคูณ อ่านว่า ท่องสูตรคูณ อุบัติเหตุ อ่านว่า อุบัติเหตุ เด็กๆ คะ คำว่า จักร เหตุ สูตร เป็นคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงค่ะ เรามาดูคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงกันก่อนนะคะ คำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ที่มีรอเรือ หอหีบ อยู่กลางคำ บางคำ แม้ไม่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ก็ไม่ออกเสียง เช่น พราหมณ์ อ่านว่า พราหมณ์ พรหม อ่านว่า พรหม เกียรติ อ่านว่า เกียรติ สามารถ อ่านว่า สามารถ คำที่มีรอเรืออยู่ตามหลังตัวสะกด จะไม่ออกเสียงรอเรือค่ะเด็กๆ เช่น สมัคร อ่านว่า สมัคร เกษตร อ่านว่า กะเสตร บุตร อ่านว่า บุตร มิตร อ่านว่า มิตร ต่อไปเรามาดูคำที่มีสระที่ไม่ออกเสียงกันบ้างนะคะ คำบางคำมีสระอิ หรือสระอุที่ใช้กำกับพยัญชนะตัวสะกด ซึ่งไม่ออกเสียง เช่น สาเหตุ อ่านว่า สาเหตุ ธาตุ อ่านว่า ธาตุ เกศ อ่านว่า เกศ ชาติ อ่านว่า ชาติ เรามาเติมตัวอักษรในช่องว่างของคำ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับความหมายกันนะคะ ข้อที่ 1 คำว่าเนตร พยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือ และคำว่าเนตร หมายถึง ดวงตาค่ะ ข้อที่ 2 คำว่าปรารถนา พยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะ ถูกต้องค่ะ พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือค่ะ และคำว่าปรารถนา หมายถึง ต้องการ อยากได้ค่ะ ข้อที่ 3 คำว่ามหาสมุทร พยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือค่ะ และคำว่ามหาสมุทร หมายถึง ทะเลขนาดใหญ่ค่ะ ข้อที่ 4 คำว่า ประพฤติ สระตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะ ถูกต้องค่ะ สระที่ไม่ออกเสียงคือ สระอิค่ะ และคำว่าประพฤติ หมายถึง ปฏิบัติทำตามค่ะ และสุดท้ายข้อที่ 5 คำว่า กิจวัตร พยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือนั่นเองค่ะ และคำว่า กิจวัตร หมายถึง งานที่ทำประจำค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างใต้ภาพกันนะคะ คำที่กำหนดให้ได้แก่คำว่า จักร ชาติ พิบัติ มิตร สูตรค่ะ ภาพแรกเด็กๆคิดว่าเติมคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เติมคำว่าสูตรนั่นเองค่ะ อ่านว่า ท่องสูตรคูณค่ะ คำว่าสูตร มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือค่ะ ต่อไปภาพนี้ เติมคำว่า ชาติค่ะ อ่านว่า ธรรมชาติงามตา คำว่าชาติ มีสระที่ไม่ออกเสียงคือ สระอิค่ะ ภาพต่อไปเติมคำว่า พิบัติ อ่านว่า ภัยพิบัติ คำว่าพิบัติ มีสระที่ไม่ออกเสียงคือ สระอิค่ะ ภาพต่อไปเติมคำว่า จัก อ่านว่า จักเย็บผ้า คำว่าจัก มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือค่ะ และภาพสุดท้าย เติมคำว่า มิตร อ่านว่า มิตรสหาย คำว่ามิตร มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงคือ รอเรือค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงกันไปแล้ว สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ คำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง แบ่งออกเป็น พยัญชนะที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะ เช่น รอเรือ หอหีบ ตัวอย่างคำเช่น คำว่าลิด คำว่าพรหมค่ะ และแบ่งออกเป็น สระที่ไม่ออกเสียงสระ เช่น สระอิ สระอุ ตัวอย่างคำเช่น คำว่าพยาธิ คำว่าสาเหตุค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทเรียนนี้ เด็กๆได้รับความรู้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ